คือจุดเริ่มต้นของความสุขและการให้ที่ดีที่สุดคือการให้โอกาสตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไอซ์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะโอกาสที่ดีที่สุดในโลกที่ให้ไอได้มีชีวิตอยู่และยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ไอเองนะคะเป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจ Happy เอ็มเพราะวิกฤตค่ะครอบครัวของไอเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะครอบครัวทั้งครอบครัวมีโอกาสนะคะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพโรคร้ายนะคะก็คือโรคมะเร็งนั่นเองตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรวมมาถึงคุณพ่อคุณแม่และสุดท้ายก็คือตัวไอเองด้วยนะคะวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าที่อยากขึ้นมาแชร์วันนี้เพราะอยากบอกว่าชีวิตที่ดีที่สุด บริษัทที่ดีที่สุดและสินค้าที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่ไหนค่ะอยู่ที่บริษัท Happy ไอเทม ที่นี่ค่ะ ตัวเองนะคะอยากจะบอกว่าเข้ามาธุรกิจนี้มีเพื่อนแนะนำต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทำธุรกิจให้ไอด้วยค่ะเธอคือผู้เปิดโอกาสคนเดียวที่ไอรักมากที่สุดนะคะและก็เชื่อใจมากที่สุดเขาชื่อค่ะคุณอุตสาหน้อยแก้วขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วย การที่เราจะประสบความสำเร็จไอพยายามเรียนรู้ทุกทางนะคะเกิดมาในชีวิตที่ไม่ได้สุขสบายค่ะครอบครัวยากจนค่ะคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะหรือเป็นชาวนานั่นเองนะคะฟ้าหนาหน้าสู้ฟ้าหลังสู้อ่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะวันนี้ครอบครัวไอรับราชการทั้งหมดมีไอคนเดียวที่คิดแตกต่างเพราะเรารู้ว่าครอบครัวเราไม่มีเงินมากพอนะคะที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ยาวนานด้วยคุณภาพชีวิตทุกวันนี้ไอเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ดิ้นรนมาตั้งแต่เด็กเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่เด็กด้วยการอุปการะของคุณน้าค่ะซึ่งคุณน้าไอเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดชลบุรีท่านได้ให้ชีวิตใหม่ค่ะให้ไอได้เรียนหนังสือเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถส่งให้ไอเรียนได้เรามีพี่น้องทั้งหมดสามคนค่ะไอเป็นคนกลางพี่ชายไอค่ะเป็นคนที่เรียนเก่งมากเรียนทุนตลอดเวลาแต่ไม่มีเงินเรียนค่ะต้องไปอาศัยคุณหลวงตาที่วัดค่ะน้องสาวไอค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สามารถส่งให้เรียนได้เธอไปอยู่กับคุณตาคุณยายค่ะไอโชคดีที่สุดค่ะที่ได้มาอยู่จังหวัดชลบุรีและได้เลือกเรียนสาขาที่เราชอบและเรารักไอได้เรียนวิชาพยาบาลเพื่อจะดูแลครอบครัวคิดว่าเป็นอาชีพที่ดีและเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ถูกต้องไหมคะ ไอตั้งใจเรียนค่ะเพื่อให้ได้เกียรตินิยมเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมและสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้แต่สุดท้ายค่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไอมีปัญหาสุขภาพอย่างหนักและถามว่าวันนี้เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทถึง สี่หมื่น บาทไอไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ไม่สามารถมีเงินเผื่อให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้แค่ใช้ชีวิตตัวเองก็ลำบากแล้ว ทำงานหนักมากค่ะพยายามทำทุกทางว่าถ้าเกิดเราอยากมีเงินเพิ่มขึ้นไอ้ต้องขยันเพิ่มขึ้นจริงไหมคะไอ้ก็พยายามทำทุกทางค่ะที่ทุกคนทำคือเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดเป็นคนที่ดูแลเวรนะคะหนักมากสร้างบริษัทหรือไปทำงานกับเพื่อนทุกๆทางที่สามารถได้เงินเพิ่มไอ้ทำหมดจนทำให้ไอ้เกิดวิกฤตนะคะนี่คือสิ่งที่ไอ้ลองทำมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เหนื่อยมากจนตัวเองต้องเกิดวิกฤตรอบที่ ทุกคนไม่สามารถรับรู้ได้เลยไอ้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าไอจะได้รับมีเชื้อนี้อยู่ในร่างกายก็คือเชื้อมะเร็งนั่นเองคุณหมอแจ้งว่าไอมีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะถึงเก้าเซน นะคะแล้วคุณหมอบอกว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายถ้าไอไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไออาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ ไอตัดสินใจค่ะด้วยหัวใจที่เข้มแข็งไม่กล้าบอกทางบ้านแม้แต่คนเดียวทุกคนคะครอบครัวของไอไม่มีใครไอรู้ไม่มีใครรู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้พี่ชายคุณน้าทุกคนครอบครัวในวันนี้มาที่นี่กันหมดเพราะวันนี้เขาเชื่อค่ะว่าไอสามารถทำงานที่นี่และมีความสุขและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้จริงนะคะแล้วมาดูนี่คือสิ่งที่วิกฤตเกิดกับร่างกายของไอ พี่ชายบอกว่ามันหนักขนาดนี้เลยเหรอไอ้บอกไม่หนักหรอกคนอื่นเป็นมากกว่าเราแค่นี้เองเราสามารถดูแลชีวิตเองได้ด้วยผลิตภัณฑ์สารอาหารของพอลิตินต้องขอขอบคุณสินค้าที่ดีที่สุดของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะอยากจะบอกว่านี่คือเพื่อนที่ไอรักและเขาชวนไอมาทำที่นี่ก็ต้องขอบคุณเธอด้วยนะคะถึงแม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะโอเคในทางในวันข้างหน้าเราก็อาจจะเข้ามาร่วมธุรกิจกันได้อีก อ่าช่วยส่งสไลด์ให้ไอหน่อย อันนี้ค่ะวันนี้ไอตัดสินใจทำที่นี่เพราะวิกฤตแต่ไอได้รับโอกาสจากบริษัท Happy Income ที่มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้นะคะทำให้ไอมีสุขภาพที่ดีมีรายได้มากกว่าเดิมที่ทำงานประจำสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้และวันนี้ค่ะไอตัดสินใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลุยงานกับ Happy โดยการเรียนรู้มุ่งมั่นทำงานทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้นะคะเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเราได้ช่วยเหลือทีมงานที่ตามเรามาให้ประสบความสำเร็จด้วยกันไอสามารถนะคะทำตำแหน่งนะคะให้เห็นเป็นผลลัพธ์ให้ทุกคนเห็นว่าที่นี่คือของจริงที่นี่สามารถดูแลชีวิตพวกเราได้ไอเริ่มต้นจากความไม่เชื่อไม่ใช่นะคะและครอบครัวก็ไม่เห็นด้วยไล่ไอออกจากบ้านถ้าหากทำงานนี้ไม่สำเร็จไอมีทางเดียวเท่านั้นคือต้องออกจากบ้านอย่างเดียวขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวไอด้วยนะคะวันนี้ วันนั้นเขาไล่ไอออกจากบ้านแต่วันนี้เขาน้อมรับไอเข้าบ้านพร้อมกับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องด้วยค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ไอสร้างรายได้นะคะแม้ว่าที่นี่มีระบบที่ดีมากไอเองไม่มีปัญหานะคะในเรื่องของการเรียนรู้ไอไม่มีเงื่อนไขในการเรียนรู้เรียนรู้ทุกๆทางที่บริ บริษัทให้และไอสามารถนะคะพิชิตรายได้หรือการขายออนไลน์ที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยระบบที่สุดยอดมากๆของบริษัทภายในนะคะหนึ่งเดือนหรือสามเดือนนี้ไอสามารถสร้างรายได้เลยค่ะได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
โอ้
จากยอดขายเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าจากยอดขายเท่านั้นและนี่คือสิ่งที่ไอบอกว่าอย่างตกใจไอมีนะคะเงินใน statement เดินบัญชีมากกว่าสี่ล้านบาทซึ่งธนาคารบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงคุณทำงานอะไรคุณถึงมีเงินเดือนบัญชีขนาดนี้ระวังให้ดีนะจะเดินเข้าตารางไอบอกไม่ได้กลัวเลยค่ะเพราะเงินที่ไอได้ในวันนี้มันคือเงินที่ไอทำจากงานสุจริตค่ะ
โอ้ เออ
และนี่คือผลลัพธ์ที่อยากบอกทุกคนว่ามันคือความภาคภูมิใจและมันเป็นแรงกดดันมันเป็นแรงบันดาลใจที่มันอยู่ในใจไอตลอดเวลาครอบครัวเรายากจนค่ะครอบครัวเราไม่มีบ้านอยู่ค่ะไอเองนะคะสามารถมีชีวิตที่ดีได้มีกินอยู่คนเดียวได้ลองหันย้อนกลับไปดูบ้านของคุณแม่ค่ะบ้านปลวกมีแต่ปลวกมีแต่มีแต่น้ำรั่วเต็มบ้านไปหมดเลยไอ้ทนไม่ไหวค่ะว่าวันนี้ถ้าเรามีฐานะเป็นลูกคนหนึ่งเป็นลูกคนหนึ่งลูกชาวนาคนหนึ่งเราสามารถเลือกชีวิตให้กับคุณแม่ตอนบั้นปลายชีวิตได้ไหมคะ ได้นะคะไอ้สามารถทำให้กับท่านได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทแฮปปี้เทมด้วยด้วยเงินสดๆในราคาสองล้านบาท
เออ
พี่ชายไอ้บอกว่าเอาเงินมาจากไหนไปขายยาบ้ามาหรือเปล่าไอ้นั่งเสียใจและร้องไห้ไม่หยุดนะคะวันนี้พี่ชายของไอ้มาด้วยขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชายไอ้ด้วยค่ะ
ไหนล่ะโอ้
วันนี้ขอบคุณคุณน้าค่ะที่ชุบชีวิตเลี้ยงไอ้มาและไอ้ไม่เคยลืมบุญคุณของท่านเลยวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์บุญยังด้วยค่ะ
โอ้
วันนี้ค่ะไอ้พาลูกหลานครอบครัวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลานตัวเด็กๆนะคะพยายามเรียนหนังสือแต่ก็เรียนไม่จบแล้วก็เกเรติดยานะคะไอ้สามารถพาเขามาเปลี่ยนแปลงชีวิตที่นี่ได้รับรายได้นะคะในยอดขายของกำไรค่ะกำไรที่นี่หลักแสนบาทต่อเดือนค่ะ
เออ
และนี่ไงได้มาโชว์ว่าไอสามารถทำได้นะคะไอเชื่อว่าทุกท่านทำได้ถ้าทุกท่านมีความมุ่งมั่นทุ่มเทและจริงใจต่องานของท่านนะคะและจริงใจต่อบริษัทแฮปปี้เอ็มไอเชื่อว่าทุกท่านทำได้เช่นเดียวกันกับที่ไอทำนะคะนี่คือตอนช่วงปีใหม่ที่ไอเอาไปเซอร์ไพรส์แม่และบอกว่าหนูจะปลูกบ้านให้แแล้วนะ แม่ก็ยังยิ้มทำน้ำตา บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะครอบครัวเราราชการทุกคนทุกคนติดหนี้หมด ไม่มีใครนะคะ ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเลย คุณแม่เป็นห่วงมาก ถ้าจะปลูกบ้านให้แม่ อย่าเอาเงินกู้มาปลูกนะลูก แม่ไม่เอาแม่ขออยู่บ้านสมซ้อแบบนี้ดีกว่า หนูร้องไห้ทั้งน้ำตาหนูบอกว่าเงินที่หนูให้แม่มานี้ เป็นเงินสดๆจากการทำงานที่บริษัทแฮปปี้แม่บอกว่าแม่เชื่อ แต่ลองไปคุยกับครอบครัวดูซิเขามองว่าหนูไปทำอะไรมา วันนี้หนูพิสูจน์ได้แล้วค่ะ ครอบครัวหนูมาจากจังหวัดสุรินทร์ ยี่สิบสอง คนค่ะ วันนี้ค่ะที่เป็นวันที่หนูตอบแทนคุณคุณคุณแม่ได้แล้ว คุณพ่อเสียไปทุกคนเสียไปด้วยโรคมะเร็ง หนูไม่ได้บอกแม่ว่าวันนี้ค่ะหนูทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ แต่วันนี้หนูจะทำงานหนักเพื่อทีมงานของหนูด้วยค่ะ ฝึกฝนตัวเองจนมีความสำเร็จนะคะ ไอเชื่อมั่นว่าเราทำได้ และวันนี้ไอเองฝึกตัวเองจนเชี่ยวชาญ และไอสามารถส่งต่อให้กับเด็กรุ่นหลานรุ่นลูกได้ทำให้เขามีรายได้นะคะในการต่อยอดธุรกิจที่แฮปปี้ด้วยโครงการ The Magic of ninety Day ซึ่งโครงการนี้ไอเป็นคนจัดตั้งขึ้นเอง และเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทีมศรีราชาค่ะ จะอยู่ยงนะคะ และก็เข้มแข็งมากกว่าเดิมหนึ่งร้อยเท่าค่ะ ความสุขที่สุดที่ไอไม่เคยได้รับ และทุกคนไม่เคยได้รับในชีวิตนะคะ คือการท่องเที่ยว วันนี้บริษัทแฮปปี้นะคะ ให้ไอมีความสุข ให้ไอนะคะ สามารถทำงานและสามารถท่องเที่ยวไปมากกว่านะคะเนี่ยค่ะประเทศที่ไอไป ก็ได้มีความสุขกับเพื่อนๆ ได้ใช้ชีวิตค่ะ ได้มีความ การส่งต่อให้กับคนคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จและอยากไปท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือทริปล่าสุดที่ไอไปมานะคะ บอกเลยว่ามันคือความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทีมงานตัวน้อยๆของไอซ์นะคะ ทุกวันนี้นะคะ พวกเขารอความหวัง พวกเขารอสู้นะคะ ไปกับเราสู้ไปกับแฮปปี้ ไอซ์เชื่อมั่นค่ะ ว่าทีมงานศรีราชาจะเข้มแข็งและต่อสู้นะคะ กับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ ไอซ์เชื่อค่ะ ถ้าวันนี้ไอซ์ยังอยู่ ไอซ์ยังมีลมหายใจ และไอซ์ยังสามารถทำงานที่บริษัทแฮปปี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอซ์เชื่อว่าทีมงานของไอซ์เติบโตนะคะ และเป้าหมายของไอซ์คือ เอช เอ็น แน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ